เป็นข้อความที่ผมบังเอิญเห็นในโทรศัพท์มือถือของภรรยา ผมตั้งใจจะเอาโทรศัพท์ที่เธอวางทิ้งไว้ในห้องน้ำไปให้ที่ห้องนั่งเล่นพอดี หน้าจอมีข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้น เป็นแอปพลิเคชันกระดานข่าวแบบนิรนาม ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงกดเข้าไปดู และต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ ข้อความนั้นเขียนว่า จะเป็นอย่างไรถ้าดิฉันได้เฝ้ามองสามีของตัวเองอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ชื่อผู้เขียนคือชื่อเล่นที่จารุพร ภรรยาของผมชอบใช้หัวใจของผมเหมือนหยุดเต้น ผมเลื่อนหน้าจอลง มีคอมเมนต์หลายสิบรายการ ผมเห็นว่า จารุพร ได้ตอบกลับด้วย เห็นร่องรอยการใช้งานมาหลายเดือนแล้ว ผมชื่อ มานท็อป อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ทำงานเป็นผู้ควบคุมงานโยธาใน เขตบางนา กรุงเทพพจน์งานของผมคือการดูแลการก่อสร้างถนนและสะพาน ผมทำงานนี้มา สิบเก้า ปีแล้ว จารุพร ภรรยาของผมอายุ สี่สิบแปด ปี เธอเคยเป็นผู้จัดการแผนก่อต้อนรับโรงแรม เธอลาออกหลังจากแต่งงานและมีลูก เราเป็นคู่สามีภรรยาที่เรียบง่ายลูกชายคนเดียวของเรา ไปเรียนต่อต่างประเทศ เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่แล้ว หลังจากนั้น บ้านก็เงียบลง การเปลี่ยนแปลงของจารุพร เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น เธอพูดน้อยลง รอยยิ้มก็หายไป แม้จะทานอาหารเย็นด้วยกัน การสนทนาก็ไม่ต่อเนื่อง เธอใช้เวลานั่งหมอมองหน้าจอโทรทัศน์มากขึ้น ในตอนแรกผมคิดว่าเธออาจจะเศร้าที่ลูกจากไป แต่หลายเดือนผ่านไปก็ยังไม่ดีขึ้น ผมชวนให้ไปหาหมอ จารุพร ส่ายหน้าและบอกว่าไม่เป็นไร เธอแค่บอกว่าเหนื่อย แต่สายตาของเธอมันว่างเปล่า ความสดใสในอดีตหายไปหมด และในระหว่างนั้นเองที่ผมได้เจอข้อความนี้ มือของผมสั่น ผมนั่งลงบนโซฟาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ ผมค้นหาข้อความอื่นๆ ที่จารุพร เขียน ฉันรักสามี แต่ระหว่างเราไม่มีความเร่าร้อนเหลืออยู่แล้ว แม้แต่บนเตียงก็รู้สึกเหมือนเป็นหน้าที่ ฉันต้องการสิ่งกระตุ้นใหม่ๆ หัวใจของผมอึดอัด นี่คือข้อความที่ภรรยาของผมเขียนจริงๆหรือ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จารุพร ที่อยู่ร่วมกันมา สิบแปด ปี จะมีความกังวลเช่นนี้ ผมอ่านต่อ หัวใจของฉันเต้นแรงเมื่อจินตนาการถึงฉากที่สามีมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ฉันผิดปกติหรือไม่ แต่ฉันหยุดความคิดนี้ไม่ได้เลย ผมหายใจไม่ออก เพราะผมเองก็รู้สึกได้ถึงความเย็นชาที่อยู่ระหว่างเรา แต่ไม่คิดว่าจะต้องมาเผชิญหน้ากับมันในรูปแบบนี้ ผมวางโทรศัพท์ลง ผมควรทำอย่างไรดี แซงทำเป็นไม่เห็น หรือจะถาม จารุพร ผมคิดอยู่หลายวัน แม้แต่ที่ทำงาน ผมก็ไม่มีสมาธิถึงจะเดินตรวจงานอยู่ ความคิดของผมก็มีแต่เรื่องภรรยา ผมควรตรวจสอบความคืบหน้าของโครงการ แต่ผมนึกถึงแต่ข้อความของจารุพร เมื่อกลับถึงบ้าน จารุพรก็ยังคงนั่งอยู่บนโซฟา ด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ เมื่อผมทักทาย เธอก็แค่พยักหน้า และก็ไม่พูดอะไรขณะทานอาหารเย็น หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ในที่สุดผมก็ตัดสินใจ ผมตัดสินใจที่จะถามเธอ ถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ จารุพรก็จะทรมานอยู่คนเดียวต่อไป และความสัมพันธ์ของเราก็จะห่างไกลกันยิ่งขึ้น เป็นคืนวันพฤหัสบดี จารุพรเข้าห้องนอนไปก่อน ส่วนผมก็รวบรวมความกล้าอยู่ในห้องนั่งเล่น ผมหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้งแล้วเปิดประตูห้องนอน จารุพรนอนอยู่บนเตียง เธอไม่ได้หลับ แต่กำลังมองเพดานอยู่ เมื่อผมนั่งลงที่ขอบเตียง จารุพรก็หันมา ผมบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย สายตาของจารุพรสั่นไหว เธอถามว่ามีเรื่องอะไร ผมพูดต่อไปช้าๆว่าผมเห็นโทรศัพท์ของเธอ ว่าบังเอิญเห็นข้อความแจ้งเตือน ว่าได้อ่านข้อความที่เธอเขียนในกระดานข่าวแบบนิรนาม ใบหน้าของ จารุพรซีดเผือด ริมฝีปากของเธอสั่น เธอเงียบไปนาน แล้วก็ถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่า อ่านทั้งหมดเลยหรือเปล่า ผมตอบว่าอ่านทั้งหมด จารุพร หลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอขอโทษบอกว่าไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าตัวเองจะดูแปลก บอกว่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ผมจับมือ จารุพร บอกว่ามันไม่แปลกแค่ตกใจเท่านั้น บอกว่าอยากจะเข้าใจ จารุพร ลืมตาผมถามว่าเริ่มมีความคิดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จารุพร ถอนหายใจ เธอบอกว่ามันเริ่มมาหลายปีแล้ว ตอนแรกก็เป็นแค่ความคิดที่ผ่านไป แต่ก็ค่อยๆรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากลูกจากไป ผมถามว่าทำไมถึงมีความคิดเช่นนั้น เธอบอกว่าเพราะความสัมพันธ์ของเรามันจืดชืดเกินไป แม้แต่บนเตียงก็ไม่มีอารมณ์ แค่เคลื่อนไหวไปตามกลไกเท่านั้น เธอต้องการสิ่งกระตุ้นใหม่ๆอย่างยิ่ง อยากจะเรียกคืนความเร่าร้อนที่หายไป หัวใจของผมรู้สึกชา เพราะผมเองก็รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่านั้นระหว่างเรา ผมถามว่าเธอต้องการมันจริงๆ หรือไม่ ต้องการเห็นภาพที่ผมมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นจริงๆ หรือ จารุพร พยักหน้า เธอบอกว่าแค่จินตนาการก็หัวใจเต้นแรง ภาพที่ผมปรารถนาผู้หญิงคนอื่น ภาพที่ผู้หญิงคนนั้นต้องการผม และสถานการณ์ทั้งหมดที่เธอได้เฝ้าดู เธอบอกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง ผมครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ ผมควรจะยอมรับไหม ถ้าปฏิเสธ จารุพร ก็จะยังคงซึมเศร้าต่อไป แต่ถ้าผมยอมรับ ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นอย่างไร ผมรู้สึกกลัวและไม่มั่นคง แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ตระหนักว่า ถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ เราก็จะห่างไกลกันมากขึ้นเรื่อยๆ จารุพร จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว และผมก็จะแสร้งทำเป็นไม่รู้ ในที่สุดเราก็จะเหลือแค่เพียงเปลือกนอกของชีวิตคู่ ผมตัดสินใจ ผมบอกว่าจะลองดู ลองทำดูสักครั้ง แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เราทั้งคู่จะไม่เจ็บปวด และเราต้องสามารถหยุดได้ตลอดเวลา ใบหน้าของจารุพร ปรากฏทั้งความประหลาดใจและความโล่งใจพร้อมกัน น้ำตาไหลออกมา เธอขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณที่เข้าใจ ผมกอดภรรยาไว้ ผมสัมผัสได้ถึงร่างกายที่สั่นเทาของเธอ ผมเองก็สั่นเช่นกัน คืนนั้นเราคุยกันจนถึงเช้า จารุพรค่อยๆเปิดเผยจินตนาการของเธอ และผมก็ทำได้แค่รับฟัง ผมโกรธไม่ลง เพราะผมรู้ว่าภรรยาต้องใช้ความกล้าหาญมากเพียงใดในการสารภาพเช่นนี้ การเตรียมการเริ่มต้นขึ้น จารุพรเริ่มหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เธอค้นหาผู้คนที่เข้าใจสถานการณ์พิเศษเช่นนี้ในชุมชนนิรนาม เธอเข้าหาอย่างระมัดระวังเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ส่วนผมก็หาทางของผม ผมอธิบายสถานการณ์อย่างระมัดระวังให้ ชัยยศ เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยฟัง ชัยยศตกใจแต่ก็รับฟังผมอย่างจริงจัง เขาแสดงความกังวลว่ามันจะโอเคจริงๆหรือ ถ้าเริ่มแล้วอาจจะย้อนกลับไม่ได้นะ ผมเองก็รู้เรื่องนั้นดี แต่เมื่อตัดสินใจแล้ว ผมก็คิดว่าต้องทำให้ดีที่สุด ผมตอบไปว่าไม่เป็นไร นี่เป็นเรื่องสำหรับจารุพร แต่ก็เป็นเรื่องสำหรับชีวิตคู่ของเราด้วย ชัยยศ พยักหน้า ไม่กี่วันต่อมา เขาก็แนะนำคนรู้จักให้ผม อัญชลี หญิงโสดวัย สามสิบห้า ปี ที่สุขุมและสามารถเข้าใจสถานการณ์พิเศษเช่นนี้ได้ เรากำหนดวันนัดพบกันครั้งแรก จารุพร เครียดมากตั้งแต่เช้าวันนั้น เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายครั้ง และแต่งหน้าอย่างพิถีพิถันกว่าปกติ มือของเธอสั่นอยู่ตลอดเวลา ผมเองก็เช่นกัน สิ่งที่เรากำลังทำนี้มันถูกต้องจริงๆหรือ ผมจับมือ จารุพร บอกว่าไม่เป็นไร ผมจะอยู่ข้างๆบอกว่าถ้าอยากหยุดเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย จารุพร พยักหน้า เรานัดพบกันตอนสองทุ่มที่โรงแรมเงียบๆในเขตบางนา กรุงเทพพาร์ทอัญชลี หญิงสาวที่ชัยยศแนะนำ เป็นคนสุขุมและเป็นผู้ใหญ่กว่าที่คิด เธอเข้าใจสถานการณ์พิเศษของคู่เรา และปฏิบัติต่อเราอย่างระมัดระวัง ในตอนแรกเรานั่งดื่มไวน์ในเลานอนและพูดคุยเบาๆ เมื่อเวลาผ่านไป บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป จารุพร เป็นคนส่งสัญญาณก่อน บอกว่าเริ่มได้แล้ว ว่าเธอพร้อมแล้ว ผมเดินเข้าไปหา อัญชลี มือของผมสั่น แต่ผมก็ตั้งสติ หัวใจเต้นแรงแทบจะระเบิด จารุพร นั่งอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย และเฝ้าดูเรา สายตาของเธอซับซ้อนมีทั้งความตื่นเต้น ความคาดหวัง ความกังวล และความเร้าอารมณ์ปะปนกัน ผมรู้สึกถึงสายตาของภรรยาขณะที่ผมจูบกับอัญชลี ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามา การกระทำเช่นนี้กับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าภรรยามันเป็นเรื่องเหนือจริง แต่จารุพรไม่ได้สั่งให้หยุด ตรงกันข้าม สายตาของเธอบอกให้ทำต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป ผมก็เริ่มคุ้นเคยกับสถานการณ์ร่างกายของอัญชลี ตอบสนองต่อสัมผัสของผม และผมเองก็เริ่มรู้สึกดึงดูดเธอ เสื้อผ้าค่อยๆถูกถอดออกทีละชิ้น เราสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิร่างกายของกันและกันจารุพร ยังคงเฝ้าดูอยู่ ผมได้ยินเสียงหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นของเธอ แก้มของเธอแดงก่ำ และเธอกำลังกัดริมฝีปาก ผมถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่แปลกประหลาด เมื่อเห็นภาพนั้น อัญชลี กับผมย้ายไปที่เตียง จารุพร เดินตามมา และเริ่มเฝ้าดูจากที่ใกล้ขึ้น ผมยอมรับ อัญชลี และเธอก็ยอมรับผม ในขณะที่ร่างกายของเราหลอมรวมเป็นหนึ่ง ผมได้ยินเสียงครางเบาๆของจารุพรคืนนั้นยาวนาน ผมกับอัญชลีสัมผัสถึงกันและกันหลายครั้ง และจารุพรก็เฝ้าดูทุกช่วงเวลาโดยไม่พลาด บางครั้งเธอก็เข้ามาใกล้และสัมผัสเรา สัมผัสของเธอสั่นเทา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความเร่าร้อน เมื่อไกลรุ่งอัญชลีก็จากไป เหลือแค่จารุพรกับผม เรานอนอยู่ข้างกันบนเตียง เราเงียบไปนาน จารุพรเป็นคนจับมือผมก่อน เธอขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณที่เข้าใจและอยู่ร่วมกับเธอ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ก็มีความซาบซึ้งอย่างลึกซึ้งอยู่ข้างใน ผมไม่สามารถพูดอะไรได้ แค่จับมือภรรยาแน่นขึ้นเท่านั้น หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของคู่เราก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมยังไม่รู้ว่ามันไปในทิศทางที่ดีหรือร้าย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ตอนนี้เราซื่อสัตย์ต่อกันมากขึ้น หลังจากการทดลองครั้งแรกนั้น จารุพรก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง สายตาของเธอกลับมามีชีวิตชีวา ท่าทางการเดินของเธอดูมีพลังที่สำคัญที่สุด สายตาที่เธอมองผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าบางสิ่งที่หลับไหลมานานได้ตื่นขึ้นจารุพรเต็มไปด้วยความสดใส ไม่กี่วันต่อมา จารุพรก็เสนออีกครั้ง เธอบอกว่าครั้งเดียวไม่พอ เธอต้องการประสบการณ์ที่บ่อยขึ้นและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผมประหลาดใจแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ที่จริงแล้ว ผมเองก็ลืมความตื่นเต้นที่แปลกประหลาดในคืนนั้นไม่ลง การพบกันครั้งที่สองเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติกว่าครั้งแรกมาก จารุพรเครียดน้อยลง แต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ครั้งนี้เป็นการพบกับอัญชลี อีกครั้ง แต่บรรยากาศแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง จารุพรไม่ได้แค่นั่งดูอยู่ห่างๆอีกต่อไป เธอเข้ามาใกล้ เฝ้าดูเรา และบางครั้งก็เข้าร่วมโดยตรง เธอใช้มือลูบผมของอัญชลี หรือสัมผัสหลังของผม ผมรู้สึกกระตุ้นมากขึ้นจากภาพภรรยาเช่นนั้น การเฝ้าดูอย่างเดียวก็น่าตื่นเต้นรุนแรงแล้ว แต่ภาพที่เธอสัมผัสและเข้าร่วมนั้นเกินกว่าจินตนาการ อัญชลีเองก็ยอมรับการมีอยู่ของจารุพรได้อย่างเป็นธรรมชาติ บรรยากาศที่ถูกสร้างขึ้นโดยเราสามคนค่อยๆร้อนแรงขึ้น เมื่อคืนนั้นสิ้นสุดลง จารุพรถามผมว่ารู้สึกอย่างไร ผมตอบอย่างตรงไปตรงมา ว่ามีความรู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความพึงพอใจอย่างรุนแรง การได้อยู่กับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าภรรยาเป็นความรู้สึกเหมือนได้แหกกฎ จารุพรแสดงสีหน้าพอใจ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน ความรู้สึกที่ได้แบ่งปันผม และประสบการณ์ที่ได้เห็นความปรารถนาของผมต่อหน้าต่อตานั้นรุนแรงกว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อน จารุพร เริ่มเป็นผู้นำมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรกผมเป็นคนเตรียมการและนำทุกอย่าง แต่ตอนนี้ จารุพร เป็นคนเสนอ จัดตารางเวลา และแม้แต่สร้างบรรยากาศเอง เย็นวันอังคารวันหนึ่ง จารุพร ได้เสนอเรื่องใหม่ เธอต้องการเลือกคู่ของผมเองในครั้งต่อไป เธอบอกว่าอัญชลี ก็ดี แต่ก็อยากลองประสบการณ์กับผู้หญิงคนอื่นบ้าง เธอบอกว่าอยากเห็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า กระตือรือร้นกว่า และผู้หญิงหลากหลายประเภท ผมรู้สึกสับสน เพราะดูเหมือนว่าเรื่องนี้กำลังจะลึกซึ้งเกินกว่าที่ผมคาดไว้ แต่ผมไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เพราะทั้งหมดนี้เริ่มจากคำขอของภรรยาและผมเองก็สนุกกับกระบวนการนี้ด้วย จารุพร เริ่มมองหาคู่ของผมอย่างระมัดระวัง เธอเข้าหาอย่างระมัดระวังเป็นเวลาหลายสัปดาห์ผ่านชุมชนออนไลน์ ก่อนการพบกัน เธอจะปรึกษาผมเสมอ เคารพความคิดเห็นของผม และพร้อมที่จะหยุดเมื่อผมรู้สึกไม่สบายใจ การพบกันครั้งที่สามคือกับแพรว หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปีที่จารุพรเป็นคนเลือก แพรวอายุน้อยกว่าอัญชลี มากและดูมีชีวิตชีวา เธอเข้าหาอย่างกระตือรือร้นตั้งแต่แรก พยายามที่จะเป็นผู้นำและดึงดูดผมโดยตรง จารุพร ตาเป็นประกายเมื่อเห็นภาพนั้น ดูเหมือนว่าฉากที่หญิงสาววัยรุ่นยั่วยวนผมจะกระตุ้นเธอเป็นพิเศษ ผมเองก็รู้สึกดึงดูดพลังงานที่สดใสของ แพรว และเคลื่อนไหวอย่างเร่าร้อนยิ่งขึ้นโดยคำนึงถึงสายตาของจารุพร คืนนั้นแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิง แพรว กล้าหาญกว่า อัญชลี มาก และพยายามหลากหลายรูปแบบ จารุพร เฝ้าดูทั้งหมดโดยไม่พลาด และบางครั้งก็เสนอแนะว่าควรทำอย่างไร ผมตกใจกับท่าทางของภรรยา ความขี้อายเมื่อตอนที่เธอเสนอเรื่องนี้หายไปไหนหมด ตอนนี้เธอมั่นใจและกล้าหาญอย่างเต็มที่ ราวกับเป็นผู้กำกับที่กำลังสร้างเวทีของตัวเอง เธอควบคุมสถานการณ์และสนุกกับมัน หลังจากนั้นการพบกันก็ดำเนินต่อไป ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า จารุพร กล้าหาญขึ้นเรื่อยๆ และผมก็คุ้นเคยมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็เริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ที่ซับซ้อน ทั้งหมดนี้สนุกและน่าสนใจ แต่ในทางหนึ่งผมก็ไม่มั่นคง เพราะดูเหมือนว่า จารุพร จะสนุกกับสถานการณ์นี้มากกว่าผม นั่นทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ เย็นวันศุกร์วันหนึ่งผมถาม จารุพรอย่างตรงไปตรงมา เธอเองก็อยากมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นด้วยหรือไม่ เธอคิดว่ามันไม่ยุติธรรมหรือที่ผมมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นเท่านั้น จารุพร คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้า เธอบอกว่าเธอไม่มีความคิดเช่นนั้นเลย สิ่งที่เธอต้องการคือการเห็นผมอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ไม่ใช่การที่เธอมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่น เธอบอกว่านี่คือความปรารถนาของเธอเอง ผมรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินเช่นนั้น ในขณะเดียวกัน ผมก็ตระหนักอีกครั้งว่าความปรารถนาของภรรยานั้นพิเศษเพียงใด นี่ไม่ใช่แค่ความพึงพอใจทางเพศ แต่เป็นจินตนาการที่ไม่เหมือนใครของจารุพร เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของเราก็ถูกกำหนดให้มีรูปแบบใหม่ ในชีวิตประจำวัน เราเป็นคู่สามีภรรยาธรรมดา ตื่นเช้า เตรียมตัวไปทำงาน ทานอาหารเย็นด้วยกัน สุดสัปดาห์เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตและดูละครด้วยกัน แต่ในช่วงเวลาพิเศษ เรากลายเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง การก้าวข้ามขอบเขตนั้นอย่างอิสระกลายเป็นเรื่องธรรมชาติแล้ว จารุพรบอกว่าเธอได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งผ่านประสบการณ์ทั้งหมดนี้ การยอมรับและแสดงความปรารถนาที่ถูกกดทับมานานทำให้เธอค้นพบตัวตนที่แท้จริง และในกระบวนการนั้น เธอบอกว่าเธอเข้าใจผมลึกซึ้งยิ่งขึ้น และผมเองก็เข้าใจตัวเองลึกซึ้งยิ่งขึ้นเช่นกัน ผมเองก็มีความคิดคล้ายกัน ตอนแรกผมเริ่มต้นเพื่อภรรยา แต่ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องสำหรับตัวผมเองด้วย ผมได้ค้นพบความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัว และได้เรียนรู้ที่จะยอมรับมันอย่างซื่อสัตย์ แน่นอนว่าทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางครั้งผมก็ทรมานด้วยความอิจฉา และบางครั้งก็ถูกความรู้สึกผิดรบกวน ผมสงสัยว่านี่เป็นความสัมพันธ์ปกติหรือไม่ และเรามาไกลเกินไปหรือไม่ แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องเช่นนั้น ผมก็คุยกับจารุพร อย่างตรงไปตรงมา เราเปิดเผยความรู้สึกของกันและกันโดยไม่ปิดบัง และหาทางแก้ไขร่วมกัน ในกระบวนการนั้น เรากลับสนิทกันมากขึ้น เป็นบ่ายวันเสาร์วันหนึ่ง จารุพร กับผมนั่งข้างกันบนโซฟาในห้องนั่งเล่น ดื่มชา เป็นภาพวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เรียบง่าย จารุพร เอนศีรษะมาพิงไหล่ผม แล้วถามว่า ผมเสียใจไหมที่ได้เริ่มต้นทั้งหมดนี้ ผมคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบอย่างตรงไปตรงมา ว่าผมไม่เสียใจ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทางที่ง่าย บางครั้งก็ลำบากและสับสน แต่ด้วยเหตุนี้ เราจึงได้รู้จักกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และมีความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์มากขึ้น และนั่นมีค่ามากกว่า จารุพร ก็คิดเช่นกัน เธอบอกว่าไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไร ขอแค่เราสองคนเข้าใจและยอมรับกันก็พอ เธอบอกว่ารูปแบบของความรักมีหลากหลาย และเราได้ค้นพบความรักในรูปแบบของเราเอง ผมกอดภรรยาและจูบเธอ ในช่วงเวลานั้น เราไม่ต้องการใครอื่น แค่เราสองคนก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้คู่เราพบความสมดุลใหม่แล้ว ในชีวิตประจำวัน เราใช้ชีวิตเป็นคู่สามีภรรยาธรรมดา และในช่วงเวลาพิเศษ เราก็เป็นคู่รักที่แบ่งปันความปรารถนาของกันและกัน เราค้นหาความสุขโดยการข้ามไปมาระหว่างสองสิ่งนั้นอย่างเป็นธรรมชาติ การเดินทางนี้ที่เริ่มต้นด้วยคำสารภาพที่น่าตกใจของภรรยา ในที่สุดก็ทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น โลกอาจจะไม่เข้าใจ แต่นี่คือรูปแบบความรักที่แท้จริงที่สุดสำหรับเรา บางทีความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน แต่สำหรับคู่เรา มันเป็นโอกาสในการเรียกคืนความเร่าร้อนที่หายไป และเข้าใจกันและกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ ถ้า จารุพร ไม่ได้เปิดเผยความปรารถนาของเธออย่างตรงไปตรงมา เราก็จะยังคงมีความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่ว่างเปล่าต่อไป คำสารภาพที่กล้าหาญได้ช่วยเราไว้ ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันโดยยอมรับความปรารถนาที่ลึกที่สุดของกันและกัน เรากำลังสำรวจขอบเขตใหม่ของความสัมพันธ์ของมนุษย์ นี่คือวิธีรักในแบบของคู่เรา คุณคิดอย่างไร ขอบเขตของความรักอยู่ตรงไหน และเราจะซื่อสัตย์ต่อคู่รักของเราได้มากแค่ไหน ชีวิตคู่ที่เติบโตเริ่มต้นจากการเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง บางครั้งความซื่อสัตย์ที่กล้าหาญก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับชีวิตของคุณ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ หากคุณสนุกกับวิดีโอนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการแจ้งเตือนด้วย และโปรดคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหน ความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมที่มีค่าของคุณเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดีขึ้น